เดี๋ยวมารินดูดเสร็จแล้วมารินลองคว่ำแก้วดูสิ คว่ำแก้วนะ คว่ำแก้วดู ชูขึ้นมาสูงๆคว่ำชูสูงสูงคว่ำ คว่ำชูสูงๆเลย คว่ำอย่างนี้เลย ใช่ ชูสูงๆนี้เลย น้ำไม่หกเลย เห็นไหมคะ <laughs> เออเก่งมากครับ เออ แล้วก็มาดูดต่อได้ไม่หกเลย